การถอดปลั๊กไดชาร์จนะครับ รุ่นนี้เป็นของ Honda Civic นะครับที่ผมซื้อมา ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เขาก็จะแถมสายให้มาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยบาทนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วแต่ร้านครับประมาณก็เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งนะครับ ของมือสองญี่ปุ่นก็มีนะครับ ห้าสิบบาท ผมซื้อมาจากเว็บ Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ว่ามีวิธีการถอดเวลาจะเปลี่ยนยังไงนะครับ ก็ต้องหาไขควงเล็กๆนี้ครับ ไขควงเล็กเนี่ยครับ งัดด้านข้างนี่ครับ งัดด้านข้างนี้มันจะมีด้านข้างเป็นเขี้ยวล็อกเนี่ยครับ ก็งัดขึ้นมา จากนั้นก็ดึงออกนะครับ นี่ครับ พอดึงออกแล้วรูปร่างมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะดึงออกในส่วนส่วนแรกนะครับ ส่วนที่สอง ก็ถ้าจะดึงเอาตัวสายไฟออกนะครับ มีสายไฟทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะครับ วิธีการนะครับ ก็จะต้องใช้เข็มหรือว่าตัวไขควงที่มันเป็นปลายแหลมนะครับ ปลายแหลมๆ เพื่อทำการงัดตัวเขี้ยวด้านล่างนะครับ อยู่ในตำแหน่ง ตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ตำแหน่งที่ล็อกสายไฟ ขั้วสายไฟนะครับ นี่ครับ เราก็งัดตำแหน่งนี้ทางออกนะครับ หรือจะใช้เข็มนะครับ ผมจะใช้เข็มให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็ทางตำแหน่งนี้ครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า ออกนะครับ ทางตำแหน่งนี้ออก แล้วก็ดึงออกมา อันนี้ผมทางไว้แล้วนะครับ ก็ดึงออกมา นะครับ เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะทางให้ดูอีกตัวหนึ่งดึงออกมาให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็งัด งัดตัวล็อกข้างในนะครับ แทงลงไปนะครับ ให้มันอ้าออก พอมันอ้าออกเสร็จแล้วนะครับ ก็ดึงออก นี่ครับ มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ นี่ครับ ไอตัวขั้วตรงนี้แหละครับ ตัวขั้วตรงนี้ มัน กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ อืมได้แล้วครับตัวขั้วตรงนี้นะครับที่มันจะเป็นตัวล็อกกับ ตัวล็อกกับตัว เขี้ยวพลาสติกด้านในนะครับ นี่ครับเขี้ยวพลาสติกด้านในที่มันเป็นตัวล็อก สองตัวนี้ยังไม่ได้ถอดออกนะครับถอดออกสองตัว ตัวในนะครับเป็นเขี้ยวพลาสติกที่ เอาไว้ล็อกนะเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปให้ดูนะครับ วิธีการก็ เสียบลงไปเอาด้านนี้ครับเสียบลงไป เอาด้านมันแบนเนี่ยครับเสียบลงไป เสียบลงไป มันก็จะล็อกตัวด้านใน นี่ครับ นี่ครับพอมันล็อกแล้ว มันก็จะดึงไม่ออก นี่ครับ เดี๋ยวเสียบลงไปให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวด้านแบน ขอโทษด้วยนะครับที่ก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ แต่ก็พอเห็นอยู่นะครับใช่ไหมครับ ก็ลองดูครับก็เอาตัวด้านแบนมีสองด้านนะครับด้านนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวต่อด้านแบนเนี่ยครับ เสียบลงไป กดเข้าไปครับ มันก็จะล็อก นี่พอมันล็อก ล็อกเสร็จแล้วก็จะดึงออกไม่ออกนะครับนี่ครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับก็วิธีการใส่ประกอบ ตัวพลาสติกอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวครอบด้านหน้าก็ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ เป็นเขี้ยวพลาสติกเห็นไหมครับ ก็ใส่ตรงไปให้มันตรงร่องถ้าใส่ผิดร่องมันจะไม่เข้านะครับสมมติใส่ผิดร่อง ก็จะไม่เข้านะครับ มันจะใส่ได้ อยู่ด้านเดียวนะที่เข้าล็อกนะอย่างนี้ครับ แล้วกดเข้าไป ครับ ครับ ก็เป็นวิธีการใส่ประกอบ เวลาเราจะเปลี่ยน ปลั๊ก ไดชาร์จนะครับ ของ Honda นะครับรถผมเป็น Honda Civic เอฟ ดี นะครับปี สองพันเก้า ถ้ามีลักษณะ ยี่ห้ออื่นถ้ามี ปลั๊กไดชาร์จเป็นลักษณะรูปแบบนี้ก็ใช้วิธีการถอดแบบเดียวกันนี่เองครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ